สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง BN Soccer Card นะครับผมเป็นการ์ดเปิดการ์ดฟุตบอล หลายๆรุ่นนะครับผม ก็ผมจะเอามาเปิดอยู่ เรื่อยๆนะผมถ้ามีเวลาว่างนะครับผมก็อันนี้เรามาเปิดเบาๆมากนะครับผมราคาย่อมเยานะครับผมไม่แพงครับ ก็ชื่อรุ่นว่า Chronicle Soccer นะครับผมปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ หาพวกใบโมโจนะครับผมใบสีม่วงมีสิทธิ์ลุ้นลายเซ็นนะผมหรือชิ้นส่วนเสื้อนะแต่ว่าไม่การันตีนะครับผมเป็นเป็นแพ็คเล็กๆเนาะ ก็มีทั้งหมดสิบห้าการ์ดนะครับผม ก็มีสามแพ็คย่อยอีกก็เป็นพรีเมียร์ลีก ห้าใบ ซีเรียอาห้าใบแล้วก็ลาลิก้าห้าใบนะครับผม โอเคครับผมเรามาเปิดกันเลยนะครับผม ก็ เรามาเปิดของเล็กๆกันบ้างนะครับผมจากเปิดใหญ่ๆกัน ก็เกลือเป็นที่เรียบร้อยนะ <laughs> โอเคครับผม ขออนุญาตแกะซองนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมผมจะพยายาม หากล่องมาเปิด หรือว่าซองแบบนี้ครับมาเปิดให้เรื่อยๆนะผมรับชมมันสนุกสนานนะครับผม โอเค ก็เนี่ยครับผมแบ่งเป็นสามซองย่อยนะครับผม ซีเรียอาแล้วก็ลาลิก้าสเปนนะครับผมแล้วก็พรีเมียร์ลีก ก็พรีเมียร์ลีกตัวดังๆก็ มีอยู่เยอะนะครับผมก็ซีเรียอาก็พวกเปรดี้ เปรดี้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่มีบุนเดสลีกานะครับผมก็ เรามาเริ่มที่เซเรียอาอิตาลีกันก่อนดีกว่าครับ ก็หนึ่งซองย่อยมีการ์ดห้าใบนะครับผมใบโมโจคือใบสีม่วงๆนะครับผมก็จะ ฮิตนิดนึงเนาะโอเคครับผมเรามาเริ่มกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเค เปิดมาครับผมเป็น โจอานควินโคเรียครับผมจากลาซิโอ ก็ถ้าผมอ่านชื่อนักเตะผิดก็ขออภัยด้วยนะผม โคเรียจากลาซิโอนะผมใบต่อไปเป็น โลเรนโซอินซินเย่โอ้โหตัวนี้แชมป์ยูโรนะครับผม โลเรนโซอินซินเย่จากนาโปลีนะครับผมจากนาโปลี ใบต่อไปเป็น ตูนะครับผมเป็นอาตูนะครับผมจากจูเวนตุส เคยอยู่บาร์เซโลนานะครับผม ใบต่อไปเป็น โอ้ ลาวชาโลมาติเนสนะผมจากอินเตอร์มิลาน ลาวชาโลมาติเนส การ์ดสวยอยู่นะครับผม ของ Chronicle นะครับผม ใบต่อไปเป็นสเปกตาดูซานวลาโฮวิชจาก ฟิออเรนติน่านะครับผม ฟิออเรนติน่าก็มันจะรวมหลายๆรุ่นรวมกันนะครับผมมา เรามาซองต่อไปเลยครับผม โอเคครับผมตัดมาเป็น จอร์ดี้อัลบานะครับผมจอร์ดี้อัลบาจากบาร์เซโลนานะครับผมใบต่อไปเป็น เจาเฟลิกนะครับผมโอ้โหเจาเฟลิกนะครับผม เป็นเจาเฟลิกจากแอตเลติโกมาดริดนะผมเป็นโมโจด้วย เป็นโมโจนะครับผมสวยงามนะครับผม เป็นโมโจ ใบต่อไปเป็น มาคอสอังเดรนะผม มาคอสอังเดร จาก อะไรเนี่ยทีมอันนี้ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะวอลาโดลิดนะครับ โอเคใบต่อไปเลยครับผมเป็น อาร์ ซี ด้วยนะ ใบต่อไปเป็น เลดลูกี้มานูซันเชสจากโอซาซูน่านะผม เป็น optic นะครับผมก็ตรงนี้มันจะเขียนว่า optic นะผมตรงนี้เป็นเลดลูกี้นะผมเป็น อาร์ ซี นะผม ใบต่อไปเป็น ไบรส์เมนเดสครับผม จากเซลตาวิโก้นะผมเซลตาวิโก้ โอเค ผ่านไป สอง สองลีกแล้วนะครับผมก็เหลือสุดท้ายนะครับผม เหลือสุดท้ายแล้วเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับผม มา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมฝากติดตามมาด้วยนะครับผม ก็จะหาเวลามาเปิดให้นะครับผม โอเค มาโอ้เปิดมาเป็น เวสลีย์โฟฟอน่านะผมจากเลสเตอร์ซิตี้นะผมเวสลีย์โฟฟอน่า เหมือนจะมีโมโจนะผมมีโมโจ ใบต่อไปเป็นอุ้ยกลับหัวมานะผมกลับหัวมา กลับหัวกลับหางเป็น จามาล เลวิส จามาลเลวิสครับผมจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับผม ใบต่อไปโมโจเป็นทีม อะไรกลับหัวครับผม กลับหัวอีกแล้วพลิกไปพลิกมาแมนยู แมนยูนี่เป็นใครครับโอ้โหคาวานี่เป็นโมโจคาวานี่นะครับผม คาวานี่โมโจนะครับผมคาวานี่โมโจ โอเคใบต่อไปเป็นอดัมลาลาน่าครับผมจากอ่าไบตัน จากไบตันใบต่อไปใบสุดท้ายเป็น โอ้โพเดนนะครับผมแดเนียลโพเดน rookie ของวูฟแฮมตันนะผมก็ โอเคครับผมเรา มีประมาณนี้เนาะผลประกอบการก็ อ่าอดัมลาน่าครับผมพรีเมียร์ลีกก็เป็นเอดิสันคาวานี่โมโจแล้วก็เป็น จามาลเลวิสจากนิวคาสเซิลนะผมแล้วก็เวลลี่ฟอฟาน่าดอนลัสนะครับผมก็นี่ครับ ยี่ห้อดอนลัสอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้แล้วก็เป็น optic ของโพเดนนะผมสวยงามนะครับผม วิงวับเลย โอเคครับผม ส่วน เซเรียอานะผมก็เป็นลาวทาโร่มาติเนสนะผมแล้วก็ลูซานวลาโฮวิชนะผมจากฟิออเรนติน่าแล้วก็ อ่ามิดฟิลด์ครับผมอาร์ตรู แล้วก็ ใบนี้เลยครับโรเลนโซอินซินเย่ครับผมวิบวับด้วย แล้วก็เป็นอ่า ลาซิโอนะผมโจเคียนโคเรีย โอเคไม่รันเนาะ แล้วก็ลาลิก้านะผมเป็นอ่า เมนเดสแล้วก็มานูซันเชสนะครับผมแล้วก็เป็นอ่ามา คอสอังเดแล้วก็เป็นเจ้าฟิลิก MoJo นะครับผมแล้วก็เป็นจอร์ดี้อัลบา นะครับผมประมาณนี้โอเคครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่อ่ารับชมช่องนี้กันนะครับผมก็ เดี๋ยวครั้งหน้าผมมีอะไรมาเปิดเดี๋ยวผมจะอ่า รีบมาเปิดให้เลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะผมที่ติดตามกันมานะครับผมก็ เป็นเป็นช่องเล็กๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะโอเคครับผมก็กราบสวัสดี อ่า ชาว รักการ์ดทุกท่านนะผม ทุกทุกวงการเลยการ์ดฟุตบอลการ์ดบาสการ์ด เอ็น เอฟ แอล อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ